สวัสดีค่ะ อยู่กับ Thai Charms Denmark สเน่ห์ไทยเดนมาร์ก เช้าวันพุธนะคะ สภาพอากาศก็คือไม่มีแดดเหมือนเดิมค่ะ อุณหภูมิ 16 องศา แต่ดูสิ <laughs> คุณแม่น้องข้าวใส่มาอย่างหนา ตอนเช้าๆอากาศมันจะเย็นนะคะ ดูเสียงก็หายไปด้วยค่ะ แล้วก็ละแวกนี้เป็นโรงเรียนของลูกนะคะ ฝั่งขวามือนี่คือโรงเลื่อยค่ะ จะได้ยินเสียงเอ๊จี๊ด <laughs> อยู่ตลอดเวลานะคะ เสียงรถยกรถเครนรถอะไรต่ออะไรอยู่เรื่อยๆนะคะ ตรงนี้เป็นสนามอยู่ฝั่งซ้ายเป็นสนามฟุตบอลค่ะ คลิปนี้จะเป็นการเล่าความรู้รอบตัวนะคะ ต่อจากคลิปของ Organics World ที่เป็นการรีวิวสินค้าออร์แกนิก คือผลไม้ที่อบด้วยการใช้แก๊สกำมะถันในการฟอกสี แต่ว่า Organics World Organics Product ที่คุยไป เขาไม่ได้ใช้ก๊าซกำมะถันในการฟอกสี สีผลไม้ที่อบแห้งจึงออกดำๆ ไม่ได้ดูสวยโสภาอย่างที่เห็นกันทั่วๆไปค่ะ วันนี้ได้มีปรากฏการณ์หนึ่งของการเกิดแก๊สกำมะถัน จะเรียกว่าแก๊สหรือก๊าซก็แล้วแต่ว่าออกเสียงเป็นภาษาอังกฤษนะคะ เอาเป็นว่าเราเรียกก๊าซกำมะถันแล้วกันเนาะ ก๊าซกำมะถันเนี่ยนะคะ มีอยู่ 4 สถานที่ที่เราค้นพบ 1 ก็คือภาคพื้นดิน 2 ชั้นบรรยากาศ 3 ในตัวมนุษย์ค่ะ 4 ในอาหาร เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแต่ละอย่างมีอะไรบ้าง เอาเริ่มจากตัวมนุษย์เลยนะคะ ตัวมนุษย์เนี่ยค่ะก็เกิดก๊าซกำมะถันได้ ในตัวเรามี 0.25% ของน้ำหนักตัวนะคะ ชั้นบรรยากาศเกิดจากการ ซากพืชซากสัตว์ทับถมกันนะคะ แล้วก็ลอยขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศ 2 เกิดจากการถลุงแร่ การเติมก๊าซลงไปในการใส่ปุ๋ยนะคะ ใส่ปุ๋ยใส่การทำสวนทำไร่ใส่ปุ๋ยเติมปุ๋ยลงไป แล้วก็ลอยขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศ การที่ภูเขาไฟระเบิดภูเขาไฟในภูเขาไฟทั่วไป แล้วก็ที่อยู่ในน้ำระเบิดระเหิดลอยขึ้นไปในชั้นบรรยากาศนะคะ เมื่ออยู่บนชั้นบรรยากาศฝนตกลงมาพาก๊าซกำมะถัน Sulfur ลงสู่ภาคพื้นดินอีกรอบนะคะ ประเทศเขตหนาวเป็นหิมะ หิมะก็นำพาตกลงมานะคะ แล้วก็หิมะละลายก็ลงเป็นน้ำ น้ำลงสู่ดิน ดินไปอยู่ที่ใต้ชั้นดินนะคะ ก็เป็นภูเขาไฟเป็นอะไรที่สะสมอยู่ แล้วก็ระเบิดขึ้นมาก็วนเวียนอยู่แบบนี้นะคะ ในอาหารเราพบก๊าซธรรมชาติก๊าซกำมะถันนี้ที่ไหนคะ ในไข่ค่ะพี่น้องจ๋า ในไข่เราพบก๊าซ ลองดูที่เราต้มไข่นะคะ ต้มไข่นานๆ แล้วไข่สุกมากๆ กลิ่นของไข่จะเป็นยังไงคะ สิ่งมีชีวิตที่เสียชีวิตแล้วนะคะ แล้วเรากินค่ะ เนื้อสัตว์ต่างๆ เนื้อปลา เนื้ออะไรนะคะ เรากินเข้าไปก็เราก็ได้สารส่วนประกอบของก๊าซกำมะถันก็คือสารซัลเฟตนะคะ ก็เข้าไปอยู่สู่ร่างกายของเราป่ะ เราไปดูกันกองหญ้าทับถมอยู่กองนั้นเบื้องหลังของคุณแม่น้องข้าวเนี่ยค่ะ เราจะใช้กล้องมือถือเล็กๆของเราเนี่ยค่ะ ลองจับดูว่าก๊าซกำมะถันที่ลอยขึ้นมาเนี่ยมันเป็นอย่างไรนะคะ แล้วกลิ่นมันเป็นยังไงนะคะ พี่น้องมันไม่ได้โสภานะคะ กลิ่นมันเหมือนกับอะไร เดี๋ยวไปดูกันค่ะ ตามไปเลยจ้า Hello everyone, today is Wednesday morning. I'm here and do this video just for continues from the video from Thai Charms Denmark's team. That is another channel is called Organics World, and that's I review organics product in Denmark. I review dry apricots and why the apricot is black color. It's black because it doesn't use sulfur to treat that dry fruit. That's why the fruits become black. Yes, we use sulfur in many dry fruits production. For example, in the Western world, they use for dry apples, dry dill or dry figs. In the other part of the world, they also use it. That's why we see the color of dry fruits is like light brown. Nice. <laughs> But here today I found this happening. It's just one place we find sulfur. Let's go and see together. ไปเลยจ้า ไปดูกันนะคะพี่น้องจ๋า อันนี้คือหนึ่งปรากฏการณ์ของการเกิดแก๊สหรือก๊าซกำมะถันนะคะ ก็คือการเกิดจากซากพืชซากสัตว์โดยปกติแล้วเนี่ย เท่าที่เรา เห็นง่ายๆใกล้ตัวในชีวิตประจำวันก็เราจะเห็นจากไข่ต้มในอาหารใช่ไหมคะ เราต้มไข่สุกมาก ไข่พะโล้เนาะ ไข่เป็ดเอามาต้มไข่พะโล้สุกมากๆเนี่ยค่ะ กินเข้าไปก็จะได้กลิ่นนะคะ เป็น ก๊าซกำมะถัน แล้วเราก็ถ้าเราไปเที่ยวสถานที่ต่างๆนะคะ เที่ยวบ้านเราจะมีน้ำพุร้อนเนาะ เราไปน้ำพุร้อนสันกำแพง เราไปน้ำพุร้อนที่อำเภอฮอด เราไปน้ำพุร้อนที่ลำปาง เราไปน้ำพุร้อนที่ อำเภอแม่สวยรอยต่อจังหวัดเชียงใหม่เชียงราย หรือในที่อื่นๆที่ไม่ได้กล่าวมาที่มีน้ำพุร้อนนะ พอเข้าไปใกล้บริเวณเราจะได้กลิ่นก๊าซกำมะถันลอย แล้วเราก็เอาไข่ไปต้มนะคะ ชาวบ้านก็เอาหน่อไม้ไปต้มค่ะ คือไม่ทราบว่าที่จังหวัดอื่นนี่ ชาวบ้านเอาหน่อไม้ไปต้มไหมนะคะ แต่ว่าทางภาคเหนือนะคะ ชาวบ้านจะเอาหน่อไม้ไปต้มในน้ำพุร้อนตามธรรมชาตินะคะ ก็จะได้ก๊าซกำมะถันค่ะ ที่เราเห็นกองอยู่ตรงหน้านี้นะคะ ก็คือหญ้าค่ะ เศษหญ้าที่ตัดจากสนามฟุตบอล เขาก็เอามาทิ้งกองรวมกันทับถมนะคะ ผ่านมา2วันนะคะ พี่น้องจ๋า ก็เกิดปรากฏการณ์ก๊าซกำมะถันหรือส่วนประกอบของก๊าซกำมะถันที่เรียกซัลเฟตนะคะ อยู่สะสมอยู่ตรงนี้ค่ะ ลอยขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศอาจจะมองเห็นไม่ชัด เดี๋ยวเราลองเอากล้อง จับซูมใกล้ๆนะคะ คุณแม่น้องข้าวยืนอยู่ตรงนี้จะเห็นชัดเจนมาก เห็นไหมคะ เริ่มเห็นแล้วนะคะว่า มีก๊าซลอยขึ้นไปนะคะ กลิ่นก็เหมือนกับเราไปอยู่ที่น้ำพุร้อนเลยค่ะ แต่ว่ากลิ่นจะแตกต่างกันนิดนึง อันนี้เราจะได้กลิ่นเป็นกลิ่นซากพืชนะคะ กลิ่นเน่าของหญ้านั่นเองค่ะ อันนี้เขาก็ลอยขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศนะคะ ถ้าฝนตกลงมาอาทิตย์หน้าหรืออีก 2-3 วัน ก๊าซกำมะถัน Sulfur ก็จะลงสู่พื้นดินในแหล่งน้ำนะคะ คนดื่มน้ำ สัตว์ดื่มน้ำ พืชใช้น้ำ ดูดซึมน้ำ ก็เข้าไปสู่พืช เข้าไปสู่คน เข้าไปสู่สัตว์ค่ะ การหมุนเวียนของก๊าซธรรมชาติกำมะถัน Sulfur นี้นะคะ จะอยู่ใน 4 สถานที่ที่เราค้นพบในโลกใบนี้จ้า ถ้าลงไปสู่ทะเล ลงไปสู่แหล่งน้ำ ลงไปสู่ใต้ดินชั้น ใต้ดินลึกๆสะสมกันเป็นเวลานานปะทุขึ้นมาเป็นภูเขาไฟระเบิดนะคะ เป็นน้ำพุร้อนต่างๆ ก็กลับขึ้นมาสู่พื้นดินอีก หรือสู่ชั้นบรรยากาศ หรือสู่มนุษย์อีกค่ะ ค่ะ ก็เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะว่าก๊าซกำมะถันเราใช้ก๊าซกำมะถันในอะไรบ้างอย่างที่ เราเล่าไปใน Organics World นะคะ ตอนรีวิวอาหาร รีวิวผลไม้แห้งค่ะ พี่ๆน้องๆหลายท่านอาจจะไม่ได้เข้าไปชมที่ Organics World คือการรีวิวผลไม้แห้งที่ใช้ก๊าซกำมะถันในการถนอมอาหารนะคะทำให้มีสีสวยใช้ฟอกสีนั่นเองค่ะทำให้สีของผลไม้ที่มีสารธาตุเหล็กเยอะๆนะคะ เวลาที่เขาถูกอากาศเขาก็จะดำนะคะ ทาง ตะวันตกเนี่ยค่ะ เขาก็ใช้ในการฟอกแอปเปิลนะคะทำแอปเปิลแห้ง แล้วก็ทำ dal แล้วก็คืออินทผลัมเนาะ อินทผลัมที่เดนมาร์กอะไรเนี่ยไม่มีนะคะ ก็จะมีเฉพาะ แถวตุรกีตะวันออกกลางอะไรนั่นนะคะ แล้วก็ fig ค่ะ fig ที่เดนมาร์กก็มีแต่ว่ามันไม่เพียงพอที่จะสู่ออกตลาดเยอะๆนะคะ fig ก็ปลูกแถวบอนฮอมค่ะ fig แอปริคอตอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็จะปลูกได้ทั้งข้างนอกเรือนกระจกและในเรือนกระจก แต่ว่านอกเรือนกระจกนั้นก็จะเป็นเขตพื้นที่ที่ติดทะเลไม่ถูกหิมะทำลายนะคะ นี้เราก็จะเห็นว่าเนี่ยในกองหญ้าเนี่ยค่ะก๊าซกำมะถันจะลอยขึ้นอยู่เรื่อยๆตลอดเวลานะคะ นี่คือปรากฏการณ์หนึ่งค่ะที่เห็นตามธรรมชาติก็นำมาแบ่งปันนำมาแชร์กันนะคะ ผลไม้ตากแห้งที่เขาใช้ทางเอเชียแล้วก็ใช้ หลากหลายนะคะ มีผลไม้เยอะนะคะ ก็ใช้อยู่เราอาจจะถ้าเราไม่ได้ข้องเกี่ยวกับการทำธุรกิจผลไม้ตากแห้งโรงงานเราไม่ได้ทำงานส่วนนี้ เราก็จะไม่ทราบเลยนะคะ ถ้าเราเป็นเพียงแต่ผู้บริโภค และเราไม่ได้ศึกษาค้นคว้าหาอ่านนะคะ ในการรีวิวสินค้าตากแห้งของ Organics World นะคะ พอดีว่าเขาเขียนไว้นะคะว่าทำไม แอปริคอตตากแห้งจึงมีสีดำ ต้องเป็นสินค้าออร์แกนิกนะคะ ที่เขาไม่ได้ใช้ สารก๊าซพวกนี้นะคะ ก๊าซพวกนี้ก็ปกติมีอยู่ในร่างกายเราอยู่แล้วค่ะ ถ้าเราได้รับมากเกินไปแน่นอนว่าก็ไม่เป็นผลดีต่อร่างกาย ถ้าเรา ขาดก็ไม่เป็นผลดีแน่นอนนะคะ ก็ทุกสิ่งทุกอย่างต้องสมดุลค่ะ คือได้ตามปริมาณตามน้ำหนักเนาะ ถ้ามากเกินก็อันตรายประมาณนั้นค่ะ ใน สินค้าออร์แกนิกถ้ามีโอกาสนะคะ เราก็ ซื้อหามาใช้ มากินเนาะ มันก็มีประโยชน์นะคะ มันไม่ได้มีโทษอะไรนะคะ ของที่เป็นตามธรรมชาตินะคะ นี่แหละจ้า ก็เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่ไทยชามนำมาฝากนะคะ ในชีวิตประจำวัน โดยทั่วไปนะคะ ปกติแล้วเนี่ยก๊าซธรรมชาติ อาจจะมีอยู่ในอาหารที่เรา กินอยู่ทุกวันนั่นแหละ ไม่ใช่อาจจะคือมีอยู่ในอาหารที่เรากินทุกวันนั่นแหละ แต่เราไม่ได้สังเกตเราไม่รู้นะคะ เราไม่ได้ศึกษา เราไม่ได้คิดถึงนะคะ เราก็กินไปนะคะ เรื่องวิชาการบางทีมันก็หนักนะคะ พอดีว่าแก๊สเนี่ย ในเรื่องแก๊สช่วงนี้ก็อ่านหนังสือในเรื่องแก๊สตารางธาตุให้ลูก <laughs> ฟังนะคะ แล้วก็ บอกลูกว่ามีอะไร ในชีวิตประจำวันของเรา เราจะพบแก๊สธรรมชาติ ได้อย่างไรนะคะ จริงๆแล้วชีวิตเราข้องเกี่ยวอยู่กับแก๊สธรรมชาติอยู่ตลอดเวลานะคะ เราหายใจ เรา หายใจเข้าหายใจออก เรา ทานอาหารที่มีเกลือ เราดื่มน้ำนะคะ เราพบแก๊สธรรมชาติอยู่ตลอดเวลา เราขับถ่ายออกไปก็เป็นแก๊สธรรมชาติเช่นกันค่ะ ค่ะ เนาะ ฝากไว้เท่านี้ค่ะ ลากันแล้วจ้า ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปนะคะ ถ้าได้ข้องเกี่ยวกับ คลิปนี้หมายถึงว่าได้ทำงานในโรงงานในอะไรเขียนคอมเมนต์มาเลยจ้ะ แล้วก็มีประสบการณ์อะไรก็นำมาแบ่งปันกันนะคะ มีประสบการณ์ว่าได้ไปเที่ยวน้ำพุร้อนเนาะ เพราะว่าน้ำพุร้อนมีก๊าซกำมะถัน มีประสบการณ์ว่าเคยต้มไข่จากน้ำพุร้อนนะคะ สุกไม่สุกกินไม่กินอะไรเงี้ยค่ะ เขียนคอมเมนต์ใต้คลิปมาได้เลยค่ะ คุยกันค่ะ Two ways communication คือการแลกเปลี่ยนความคิดนะคะ การเขียนโต้ตอบ การ บอกเล่า 90 เนี่ยค่ะ มันทำให้สมองหลั่งสารที่ดีค่ะ ทำให้เราเพิ่มพูนความรู้เข้าไปค่ะ เมื่อเราอ่านนะคะ คอมเมนต์ที่เป็นบวก คอมเมนต์ที่ให้ความรู้นะ เราจะมีความสุขนะคะ เพราะว่าเรารู้สึกดีนะคะ เมื่อเรารู้สึกดี สมองก็หลั่งสารความรู้สึกดี เมื่อสมองหลั่งสารความรู้สึกดีมากๆนะคะ ก็จะเป็นผลดีต่อส่วนอื่นของจิตใจและร่างกายนะคะ ไม่ได้มีอะไรเสียหายเลยจ้า ฝากไว้ก่อน จากกันวันนี้ อย่าลืมหนึ่งดวงใจ กดไลค์ให้กัน กด Subscribe ทักทายจ้า บ๊ายบาย ขอให้ทุกคนปลอดภัยมีความสุขสวัสดีค่ะ